ยนภาพซีดๆใน FiveM ให้ฟุ้งฟิ้งด้วยคลิกเดียว สอนทำภาพ FiveM ให้สวยปิ๊งด้วย ReShade 1. ดูวิธีสอนลง ReShade ที่ห้องนี้ 2. หา ReShade ที่ชอบ วันนี้เกใช้ของร้าน YX10 มีหลายโทนให้เลือกเป็น 30 ตัว ไม่ว่าจะโทนสดใสฟุ้งฟิ้ง เหมือนสาวน้อยน่ารัก หรือจะโทนเข้มๆดูๆเหมือนที่หนุ่ม boxing เขาใช้กัน จะถ่ายรูป ถ่ายคลิป จะเซิร์ฟ roleplay หรือเซิร์ฟ training ก็ออกมาสวยทุกแบบ ใครคอมไหวปรับภาพสูงหน่อย ก็จะชัดและสวยขึ้นไปอีก แต่ถ้าใครคอมไม่แรงมากไม่ต้องห่วง ReShade ที่นี่ไม่กินสเปค ไม่กิน FPS ใส่ได้สบายๆ บางวันแอดมินคึกๆทำ ReShade ทำนู่นทำนี่มาให้แบบไม่ต้องเสียเงินเลย งบน้อยเริ่มแค่หนึ่งแบงค์ฟ้า ใครๆก็จัดได้ หรือใครอยากได้ ReShade ทุกตัวแบบอัปเดต ก็แค่รับแบบ VIP ครั้งเดียวได้ทุก ReShade เลย แอบมาบอกนิดนึง รับ 2 ได้เพิ่มอีกหนึ่งด้วยนะ พอลงอะไรเสร็จหมดแล้วก็เลือก ReShade ที่เราเอามา คลิก สีภาพก็จะเปลี่ยนตาม ReShade เลย ส่วนตัวเกชอบวันนี้ มันฟุ้งฟิ้งและสว่างมาก ดูชื่อเอาเลย หยุดใช้ภาพซีดๆไม่สบายตา มาเปิดโลก FiveM ให้ภาพสวยได้ตามสไตล์เรา ที่ร้าน YX10 ค่ะ